สวัสดีทุกคนเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะเป็นยังไงกันบ้างสบายดีหรือเปล่า
สบายดี
สบายดี แล้วเธอละสบายดีไหม
สบายดีมากเลยโรงเรียนใหม่ก็ดีอยู่
ฉันไม่ค่อยโอเคเลย
ทำไมล่ะ ครู
เพื่อนในเกมกับเพื่อนนอกจอแตกต่างกันมาก ฉันอยากกลับมาเล่นเกมที่บ้านทุกวัน เพราะว่าเพื่อนเทของฉันอยู่ในเกมคือพวกเธอน่ะ เพราะชีวิตจริงกับมีคนแกล้งฉันตลอดเลย เพราะฉันพูดไม่เก่งและฉันเป็นคนเก็บตัว
ฉันสงสารเธอจังเลย
พวกเราทุกคนเหมือนกันหมดเลย ฉันเองก็โดนรังแกเหมือนกัน พวกเขาว่าฉันเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง มีแต่พวกเธอเท่านั้นที่เข้าใจฉันไม่เคยรังแกฉันเลย
ฉันก็โดนรังแกเหมือนพวกเธอเลย เขาหาว่าฉันแอบเสียงพูดเพื่อให้น่ารักและโซคิวตลอดเลย มีแต่ที่พวกเธอเพื่อนของฉันในเกมที่เข้าใจฉันตลอด
ฉันก็เป็นเหมือนพวกเธอเลย
เป็นอะไรละร่าเริง
ก็เพราะฉันน่ะสอบได้ที่หนึ่งจนเพื่อนในห้องอิจฉาและรวมหัวกันแกล้งฉัน
แล้วแกล้งเธอแบบไหนล่ะ
มีคนเอาแมลงมาใส่ในกระเป๋าฉัน พอฉันถามก็บอกไม่ได้ทำ
โลกนี้มันอยู่ยาก
โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม ทุกคนมีการแจ้งเตือนไหม
ก็ไม่มีนะ
ไม่มี
หือไม่มีจ้า
ทำไมของฉันถึงมี แจ้งเตือนบ้าอะไรเนี่ย
เอาละวันนี้ก็เป็นวันหยุดงั้น ไปทะเลกัน
ปะ
ไม่เตรียมของลึก
อ้าวลืมเลย
แยกย้ายไปเตรียมของกัน
ผ่านไป 20 นาที ทุกคนไปเตรียมของกันเสร็จ พร้อมหรือยังทุกคน
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ปรับไปกัน
คนเยอะจัง
จริงด้วย
งั้นฉันฝากกระเป๋าหน่อยนะ
ได้ แล้วเธอจะไปไหนเหรอ
ไปจองตั๋วบิน
โอเคจ้า
ไม่มีใครอยู่นี้
ขออภัยครับพอดีไปเข้าห้องน้ำมาครับคุณนาย
ฮะอะไรนะ คุณนายเหรอ
อุ๊ยอะแฮมมีอะไรครับคุณลูกค้า
มาจองตั๋วค่ะ
มากี่ท่านครับเนี่ย ถ้ามาคนเดียวเอาพี่ไปด้วยไหมล่ะ
สี่ท่านค่ะ
โอเคครับ ว่าแต่จะไปไหนหรอครับ
โอ้ ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบลอยอยู่ในทะเล
ออกครับครับ
แล้วตั๋วล่ะคะ
ตัวนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งไปครับ
อะไรคะ
ธนบัตรมีสัญลักษณ์สกุลเงินดอลลาร์หลักครับ
โอนแล้วค่ะ
ให้คุณมือถือผมหายอ่ะ
คือจะให้ฉันโทรหาเหรอ เอาเบอร์มาเลยค่ะ
092 xxxxx 20 ครับ โอ้ขอบคุณสำหรับเบอร์นะครับ
นี้นาย
เรียกที่รักสิเดียวลบให้เลย
ฉันไม่ทำหรอกนะ
ฉันรู้นะว่าเธอปากแข็งใหญ่ซื่อบื้อ
ทำไมเธอมาช้าจัง
พนักงานนะสิช้ามาก ไปกันไปขึ้นเครื่อง
ทำไมไม่มีคนเลย
นั้นสิช่างมันเถอะ เอากระเป๋าไปเก็บ
ว้าว
ตอนนี้ฉันง่วงแล้ว
งั้นหลับกัน เฮ้ยทะเลทะเลตื่นตื่น
อะไรเนี่ยคนกำลังหลับอยู่
เครื่องบินลงจอดแล้วไปดูทะเลกัน
เฮ้ย
เขาว่ากันว่าทะเลอาฮิวใจเราได้
ยังไง
ลองฟังดูนะ มันบอกว่าสู้ๆ
หนักและ
โหอย่างนี้ก็ต้องมาบ่อยแล้วสินะ
ไม่ต้องหรอก ทำไมล่ะ ฟังนะ
คุณเธอกินอะไรมาเนี่ย หอมจัง
กินหน้าหอม
อุ้ย
ไปเล่นนากัน
โอ้ยเจ็บนะเว้ยใครทำ
แองกี้เธอทำเองแล้วเจ็บเอง
Re, sa, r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 e.
เสียงเบาจังสงสัยเราคงเบา
ใช่หรอ
อันนี้เสียงนางเงือกเหรอ
อาจไม่ใช่หน้าหรอกน่าจะเป็นพยูน
เป็นไง เพราะไหม พวกเธอไม่ลงมาเล่นกันหรอ อย่าให้ฉันคุยคนเดียวสิฉัน เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะ
เพราะมากเธอร้องเพลงเพราะมาก
ขอบคุณนะ
เสียงอะไรอ่ะ
เธอหรอแองกี้
ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ได้เสียงแบบนั้น เดี๋ยวฉันจะร้องให้ฟังฉันไม่ได้เสียงแบบนั้นจริงๆ ถ้าเธอไม่เชื่อ
โหไม่ใช่เสียงเธอด้วย
เธอไม่ลองมาเล่นน้ำรอฉันเล่นน้ำคนเดียวจนเบื่อแล้วนะ
ฉันไม่อยากเล่นนะ
ใช่
แค่เห็นเธอมีความสุขพวกฉันก็ดีใจแล้ว L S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 
เลือกไม่ผิดเลยที่ได้อยู่กลุ่มนี้
555
ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วงั้นกลับโรงแรมกัน ฉันไม่รู้นะเนี่ยว่ามีโรงแรมด้วย
เธอนอนกันไปเลย3 คนนะเดี๋ยวฉันจะไปนอนข้างนอก
ทำไมล่ะร่าเริงจำไม่ได้หรอที่เราฟังเดอะโกดด้วยกันน่ะเรื่องที่เขานอนคนเดียวแล้วเขาเจอผีอามา
อย่าพูดแบบนี้สิเธอเรากลัวนะ
โอเคโอเคงั้น พวกเราไปนอนแล้วนะ bye bye ลาระวังตัวเองด้วย
ขอบคุณนะคุณฉันไปละ พวกเธอนอนได้ใช่ไหม
ได้สิทำไมมันจะไม่ได้
ถือว่าฉันเป็นคนเสียสละเองนะ
เฮ้ยลืมของ น่ารักดีแฮะ รายการโปรด
นี่นายทำบ้าอะไรเนี่ย
ก็แค่ถ่ายรูปหน้า
เอามาให้ฉันดูเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ให้
นี้นาย
อ่ะให้ดูก็ได้
โห ฝีมือยอดเยี่ยมนี้ว่า
ว้าวรูปภาพใช้ได้นี้
แองกี้ทำไมยังไม่นอนอีก
ฉันก็นอนแล้วนะแต่ว่ามันเสียงดัง เพราะพวกเธอทะเลาะกันอะ
เอารีบจัง
นั่นนะสิ ว่าแต่นายตามฉันมาได้ยังไง
เอาเธอก็บอกเองนี่ว่าเธอไปทะเลโรงแรมนี้
โอ้ ไม่น่าบอกเลยเรา
ให้ฉันกลับไหมล่ะ
ค่อยกลับพรุ่งนี้เถอะ
เป็นห่วงละสิ
ห่วงบ้าอะไรของนาย เพอเจอ
แล้วให้ฉันนอนไหนดีเนี่ยที่นอนก็ไม่มี
นู่นเลยจ้าไปจองเองเลยจ้า
Thank you.
ฉันคิดว่าวันนี้เป็นวันพระซะด้วย นายว่าเราจะเจออะไรไหม
ไม่มีอะไรหรอกเราคิดดีทำดีเราไม่น่าจะเจออะไร
เอ
เอ๊ะ
นั่นนายพูดเหรอ
นั้นเธอพูดหรอ
How are you?
ใครจะอยู่ก็อยู่ฉันไปก่อนละ ไว้ยย
อ้าว ทิ้งกันเฉย ร้องเป็นหญิงเลย อย่าได้มาหลอกมาหลอนฉันเลยฉันมาดี พรุ่งนี้เช้าฉันจะทำบุญไปให้ สาธุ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 
เธอคือทายาทแม่มด เธอเห็นผีได้
เธอคือใคร เสียงมาจากไหน
ฉันคือจิตใต้สำนึกของเธอหรือพูดอีกอย่างคือฉันคืออีกคนของเธอ
อะไรกัน ไม่จริงหรอกนะ นี่แองกี้ คุณชามิงเปิดประตูให้ฉันหน่อยสิ อย่าล้อเล่นกับฉันเลยนะ ฉันกลัวนะเพื่อนๆ นี่ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไง เพื่อน สุดท้ายก็ต้องรอสินะ
โอ้ยอย่าดึงผมฉันสิฉันเจ็บนะ
แล้วที่เธอทำคนอื่นล่ะ
มันอดีตแล้วนะตั้งแต่ป.5 แล้ว
ติดตามตอนต่อไป